สวัสดีครับกิตติครับ วันนี้มารีวิวตลาดวัดโกรกกราก นี่ฮะ พอดีมีป้ายด้วยข้างหลังป้ายนี่โฆษณาป้ายเลยเขาบอกว่างานประจำปีมนสการปิดทองหลวงพ่อหลวงปู่วัดโกรกกรากอำเภอเมืองจังหวัดสมุทรสาคร 6-15 มกราคม พ.ศ. 2066 ต้นปีหลังจากปีใหม่พอดี นะฮะจองร้านวันที่ 11 ธันวาคม 65 เดี๋ยวเราไปเที่ยวตลาดนัด วัด โกรกกรากวันนี้วันเสาร์ เป็นตลาดสิน ของโอ้โหก็ขวางข้างหน้านะขายของกินข้างหลังเป็นสินค้ามือสองเดี๋ยวไปชมตลาดดีกว่า โอ้โหคนเยอะมาก ฝั่งนู้นก็มันตลาดใหญ่นะแต่ว่าไม่มีเพลงอยู่ เนี่ยเขาขายถูก50 บาท40 บาท ฝั่งนี้สินค้ามือสอง ยังมีล็อกว่างเยอะเลย ตลาดนัดวันเสาร์วัดโกกกรากเนี่ยก็จะมีวันเสาร์ เป็นตลาดใหญ่เนาะพื้นที่เนาะไปบริเวณข้างหน้าไปตรงนู้นเยอะกว้างเนาะลองดูก่อน
อะไร
โอ้โหนี่เท่มากเลยโอ้สุดยอดสุดยอด สุดยอดสุดยอด รีวิวตลาด ฝั่งนี้จะเป็นโซนเสื้อผ้าแล้วก็ gift shop พวกนี้เสื้อผ้า รองเท้า เสื้อสวยๆทั้งนั้นเลย ไซส์ใหญ่เลยวะ โอ้โหเสื้อสวยๆทั้งนั้นเลย เพลง <laughs> เจอเพลงนู้นตลาดไปนู่นนะไปโซนนี้กว่า โอ้100 เดียวรองเท้า100 เดียว เดินซอยไหนเนี่ย เดี๋ยวเราไปตลาดคลองถมหน่อย เดี๋ยวก็ไปตลาดหน้าตลาดหน้าวัดเดี๋ยวไปหน้าวัด
ขนมจีนยังมีอยู่นะครับถ้าอยากทานขนมจีนวันนี้จะเป็นแกงเขียวหวานขนมจีนน้ำยาป่าขนมจีนน้ำยากะทิ วันนี้ขนมจีนยังมีอยู่ นะครับทอดมันปลายตีน้ำจิ้มรสเด็ดวันนี้มีหรืออยากจะทานอันอื่นวันนี้ ไข่ปลา นะครับเหมือนให้ยินดี
แม้10 บาท20 บาทถุงเท้า โอ้โหนี่ กรอบรูปวิทยาศาสตร์ พ่อท่านคล้าย สวยๆทั้งนั้นเลย สวยครับ ขายดีไหมครับ อ๋อโอเคขอบคุณมาก
ครับผม
พอได้นี่ถือว่าดีใช่ไหมหรือว่า
ก็คือมันหน้าฝนด้วยครับ
หน้าฝนด้วยแล้วนี่คนเดินปกติแล้วใช่ไหม
ก็เลยพออยู่ได้ ครับผม
โอ้คนเยอะวันนี้นะโอเคครับ
ก็พอดีฝนก็หยุดก่อนก็เลย
ยังไม่มืดเดี๋ยวขายดีแน่นอน
ได้ขาย ครับผมครับ
ครับผมมาจากไหนเนี่ย
มาจากราชบุรีครับ
ผมไม่เคยเห็นมาหลายครั้งแล้วไม่เคยเห็น ลาดลีวันนี้โค้งโตโยต้านี่
ใช่นัดก็ไม่รู้นะเขาน่าจะได้ขายอยู่อะฝนน่าจะหลบไป
ก็ลองมาดูที่นี่เนาะทำเองหรือเปล่าเนี่ย
ครับ ผมทำเองครับ
ฝีมือเลย
ครับผม
สุดยอดสุดยอด ขอบคุณมาก
ครับผมครับ
ครับ
လေးနဲ့တအိမ်သားလုံးအသုံးပြုနိုင်မှာဖြစ်တဲ့တစ်နှစ်ပတ်လုံးသုံးစွဲနိုင်ဖို့တရားစီတကင်းလောက်မင်္ဂလာပါခင်ဗျာ။မိဘပြည်သူများကြားနေရတာက
โอ้ภาษาอะไร เสียดายเพลงนะ นี่ขายมีด
ห่อหมกห่อหมกปลาห่อหมกกุ้งห่อหมกไข่แมงดาย่าง หรือจะเป็นห่อหมกไก่ ครับ 180 บาท ได้จ้า ของเมื่อวานใช่ปะล่ะ
กวางนี้กองถม
ข้าวยำวันนี้ข้าวยำเจยา
กี่บาทนะ
10 บาทค่ะ
เป็นลูกอะไร
ข้าวยำ
นี่ลองกองเหรอ
ลองกองเหรอ
มันเป็นร่วงค่ะ
มันร่วงแล้วทำไมมันดำอ่ะ
มันไอ้นี่ไงโดนฝน โดนฝนโดนอะไรบ้างอ่ะ
แล้วข้างในดีไหมข้างในดีไหม
มันยังไม่เข้าวันที่สอง ดีเหรอ
โอ้โหเขาขาย10 บาท ขายถูกมาก
ไอ้มันรีบต้องรีบปล่อยไง
ๆพอรีบปล่อย
ใช่มันอยู่นานไม่ได้
แต่ว่าเนี่ยเนื้อในดีมากเลยนะนี่10 บาทถึงผิวมันจะออกดำๆนะ
มีบ้างอ่ะถ้า
เขาบอกว่าโดนฝนใช่ป่ะ
ใช่ถ้ามันตักแล้วมันก็ต้องมีเสียบ้างอะไร
โอเคเอาให้ วัดดวงกันไปเลย
ใช่ <laughs> 10 บาทเนาะ
20 บาท
กินได้อยู่แล้ว
วันนี้ได้ของถูกแล้วเนื้อดีนะดู
มันเป็นแบบว่ามันอยู่2 วันแล้วมันฉ่ำด้วยอะไรด้วยค่ะ
ช่วยซื้อแม่ค้าหน่อยเพราะว่าเขาเดี๋ยวก็ขาดทุนแน่
โอ้ยยังไงก็ขาดทุน10 บาทเนี่ยคือขาดทุนอยู่แล้ว
นั่นเขาว่าแม่ค้าขาดทุนแน่10 บาท
ใช่ เพราะว่าเอา
ไม่เป็นไรเดี๋ยวก็ไปวาง
ทุนขึ้นเฉยๆ
เอาทุนขึ้นเฉยๆแม่ค้ามาจากไหนเนี่ย
ถามดีกว่า อยู่แถวเนี้ยค่ะแต่ว่าของไปเอามาจากจันทร์
อ๋อไปเอามาจากจันทร์
เอามาเยอะไง
นี่คือวันนี้หมดวันนี้หมดพรุ่งแล้วไปเอาอีกใช่ไหม
วิ่งคืนนี้ค่ะ วิ่งไปเอาคืนนี้เพราะว่า มันส่วนมากจะเป็นวันต่อวันแต่ว่าช่วงนี้มันเจอฝนไง
เอา เหรอ
มันเลยจะช้ำหน่อยแม่ค้านะ
แล้วเวลาเอามาเต็มนี่ไหม
เต็มค่ะ
เต็มรถเลยเหรอ
ใช่ค่ะ
ขายกี่วันถึงจะหมด
ถ้าไม่เจอฝนนะวัน
จริงๆหนูต้องไปอยู่กับพวกขายของกิน
ข้างบนอ่ะมีของพี่สาวอยู่เราก็เลยไปอยู่ข้างหลัง
อ๋อโอเคขอบคุณมากนะ
ค่ะแบ่งปัน
ขอบคุณครับครับผม
ไม่เอาเราก็เรามาตรงนี้อ่ะ เล่นสิพี่อะไร
นี่ ได้แล้วได้ลองของโล10 บาทสีดำแต่ว่าแกะแล้วข้างในเนื้อดี โอ้โหตลาดวัดโกรกกรากนี่ใหญ่จริงๆเลย โอ้โหเจอมีดสวยๆตรงนั้นเลย โบสถ์วัดโกรกกราก
เจ้าของรถ นะครับขอความร่วมมือด้วย นะครับ3กไก่รชดา364กรุงเทพมหานคร 3กไก่รชดา364กรุงเทพมหานคร แล้วก็ เป็นเข้าขอขา กรุงเทพมหานคร
วันนี้วันเสาร์ครับมาเดิน ตลาด แต่ว่าเปิดท้ายบวกกับตลาดกับข้าวเนาะตลาดใหญ่มากๆแต่ไม่สามารถเดินทั่วตลาดได้ เพราะว่า เสียงเพลงมันทั่วดังทั่วตลาดเลย ไม่รู้จะสกรีนยังไงแต่ไอ้เนี่ยโบสถ์ที่เขาสร้างมายังไม่เสร็จครับสร้างหลายปีแล้วนะ โบสถ์วัดโกรกกรากดูเสาโอ้โหดูอลังการเลย ก็ จบคลิปแค่นี้แล้วกันคนไหนดูคลิปอย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยวันนี้ต้องลาไปก่อน ครับสวัสดีครับ